ไหนครับ
สวัสดีครับยอดวิชาสทเชษฐ์บ้านเขว้าครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์กว่าๆครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซ้อมอยู่สพลชัยภูมิครับ
อ๋อวิไลพละชัยภูมิเลยและอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั่ง
ก็เยอะครับน้องๆในค่ายครับ
เพื่อ พี่ๆน้องๆในค่ายที่เป็นนักมวยที่เรียนวิไลพละช่วยกัน
ใช่ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ยี่สิบห้า
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบห้าห้าสิบหก
มวยสไตล์อะไรครับ
เตะขาต่อยหมัดครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับฟ้าสีทองนะ
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยเราได้ศึกษาเกมการต่อยเขายัง
ใช่ครับ ไม่เดิน
อืม
สับคอตีเข่าครับ
แล้ววันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
ครับก็เรื่อยๆครับ
อืมก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปก่อนเดี๋ยวเราแก้ไขบุญบนทีเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ล่าสุดต่อยไหนมาครับ
ล่าสุดต่อยบ้านนอกครับนานแล้วครับ
อ๋อ อ่าอ๋อนี่หยุดไปนานเลยเหรอ
ใช่ครับ
นี่เพิ่งเข้ามากรุงเทพไฟแรกเลยโอ้แล้วต่อยนั่นเป็นไงบ้างชนะหรือแพ้
ใช่ครับ ชนะครับ
ชนะแล้ววันนี้มากรุงเทพ
ใช่ครับ
เคยมาต่อยกรุงเทพบ้างไหม
ก็เคยครับ
นานแล้วตอนนั้นกี่ปีแล้วประมาณ
นานแล้ว ก็ปีสองปีกว่าๆเนี่ย
สองปีกว่าต่อยกับใครไว้ตอนนั้น
ตอนนั้นแพ้ยอดนำชัย
อ๋อยอดลำชัยแพ้คะแนนเขา
แพ้แพ้น็อกยอดนำชัย
พอน็อกเลยเวทเท่าไหร่ตอนนั้นต่อยอยู่ร้อย
ร้อยสิบสองร้อยสิบสาม
ร้อยสิบสองก็
ยอดนำชัยแฟร์แท็กครับ
อ่าอ๋อก็บอกเวทประมาณนี้ตอนนั้นต่อยที่เวทีไหน
ครับ อยู่
ราชดำเนิน
ลุมพินีครับ
อ๋อที่ลุมพินีที่ลุมพินีเก่านี่ใช่ไอ้ที่
ครับ
ลุมพินีนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมแต่วันนี้กลับมาจะแจ้งเกิดไหมเนี่ย
ก็รอติดตามดีกว่า
อ่าแต่วันนี้ก็พร้อมนะ
<laughs> ครับผม
วันนี้ต่อยร้อยสิบสาม
ครับ
ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็น่าจะผ่านพอดีครับ
มาพอดีเลยมาสบายๆเนาะร่างกายตอนนี้
ครับ ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดในกรุงเทพแล้ว
ครับผม
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ก็สามสี่โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้เท่าไหร่ทั้งหมดเลย
ก็
หลัก
เยอะเยอะอยู่
หลักร้อยบวก
ครับ
ได้เนาะ
ครับ
คนจังหวัด
โคราชครับ
อาเด็กโคราชฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ฝากชาวโคราชช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับผม
อ่ะวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ